ผู้ชมคะเรามาพูดถึงแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้ดีกว่าค่ะแขกรับเชิญของเรานี้นะคะเป็นหนุ่มหล่อเสียงดีมีดีกรีเป็นแชมป์ด้วย
ครับ ฟังจากเสียงแฟนคลับได้
เขามีโอกาสได้มาชิมลางละครเรื่องแรกนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นบทที่ใกล้เคียงกับชีวิตจริงไปพบกันเลยดีกว่ากับน้อง Gun NapatFanClub อินใจเอื้อค่ะ
เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ริ่งระงมลมพริ้วมา กล่อมปรึกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวนยวนยีสุดที่จะพันนา เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมา จากดาราแหล่งสวรรค์ วิมานน้อยลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Bangkok Station นะครับ
ต้องบอกว่า เพลงเพราะมาก
อ่
ใช
ๆเพลงเพราะ
า
่
มากๆสำหรับเพลงเรือนแพใช่ไหมคะเป็นเพลงประกอบละครเรื่องแรกของกันด้วย
ครับผม ใช่ครับผมก็
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร้องเพลงอมตะแบบนี้คะ
อ่า
ภูมิใจมากๆครับเพราะว่าจะบอกว่าเพลงเรือนแพเนี่ยนะครับก็เป็นเพลงที่อมตะอยู่แล้วนะครับของคุณอาชรินทร์นันทนาครนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับผมก็เป็นเพลงสมัยรุ่นพ่อนะครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยภูมิใจมากครับ
อืม รุ่นนี้รุ่นพี่เป๊ะรุ่นพี่เป๊ะ
รุ่นพี่เพชร
เฮ้ย รุ่นพ่อเขา
คุณพ่อผม
รุ่นเดียวกัน
นะครับ
ก็พี่ของพ่อเขาอายุใกล้ๆกันแหละ
กับเราแหละ
ครับก็คือจะบอกว่า วินาทีแรกที่รู้ข่าวว่าจะได้ร้องเพลงเรือนแพเนี่ยแล้วก็ได้เล่นละครเรือนแพก็บอกคุณพ่อเลยครับคุณพ่อแบบดีใจมากนะครับผมแล้วก็ลูกชายก็ดีใจมากเหมือนกันนะครับผมก็จะบอกว่าภูมิใจแล้วก็อยากจะถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาให้แบบว่าทุกคนได้ฟังอย่างมีความสุขด้วยครับ
ฮะ อ่า คือเป็นเกียรติกับตนเองในวงการนะเพราะว่าเป็นละครที่อมตะมากเลยก็ว่าได้นะครับ
มากๆครับ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่กันคนเดียวนะครับที่เป็นแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมครับวันนี้เรายังมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งเป็นดาราสาวน่ารักนะครับซึ่งรับบทเป็นนางเอกเต็มตัวในละครอมตะเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเขาด้วยนะครับแต่จะเป็นใครช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ค่ะ
และอย่างที่บอกจากช่วงที่แล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีสาวน้อยนางเอกคนล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
จากละครอมตะเรื่องเรือนแพ
อ่า
จะมานั่งคุยกับเราวันนี้ด้วย
ครับ
แล้วขอบอกเลยนะครับว่าจะน่ารักที่สุดบนเวทีนี้เลย
พูดอย่างนี้ก็นี่ไงฮะ
ไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนอะ
มีธุระต่อมีน้องเขามา
ไม่ พิมพ์มาสวยที่สุดบนเวทีนี้เลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวก่อน คือ
ไปไหนไปไหนไปไหน
พี่ พิมพ์เนี่ยเข้าใจว่างอนครับแต่ว่าพี่อุ้มงอนทำไมครับ
ครับ
กันน่ะ
กลับมาก่อนครับกลับมาก่อน
ไม่ใช่คือประเด็นคือว่าแบบพอบอกว่าน่ารักที่สุดในเวทีโอเคถ้าเกิดสมมติว่าไม่ใช่อุ้มกับพิมพ์ก็คือจบไง
ไม่ใช่ พี่ยังพูดไม่จบพี่จะบอกว่าพิมพ์สวยที่สุด
เคลียร์
และอุ้มเนี่ยมีเสน่ห์ที่สุดเลย
โอเคกลับมานั่งกลับมานั่ง
เอากลับมาก่อนกลับมา
เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดบอกว่าพิมพ์สวยที่สุดอุ้มมีเสน่ห์ที่สุดเราจำนนด้วยหลักฐาน
นั่งได้แล้ว อ่ะ
ต้องอยู่
พบกับแขกรับเชิญของเราอีกหนึ่งท่านในค่ำคืนนี้เลยดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือให้นางเอกของเรือนแพน้องเอกบุษกรตันติพนา เชิญนั่งก่อนจ้าสวัสดีจ้า
นั่ง
ขอต้อนรับน้องเอกสู่ Bangkok Station ในค่ำคืนนี้นะฮะ
ใช่ นี่ดีนะวันนี้ใส่เสื้อสีขาวไม่งั้นถ้าเกิดใส่สีเดียวกับพี่อุ้มนี่แยกไม่ออกเลยนะ ไหนเอ๊ะไหนอุ้มอ่ะ
ถามทั้งสองท่านกันเลยดีกว่าไหนๆก็เป็นละครเรื่องแรกของทั้งคู่ด้วยนะฮะแล้วก็แต่ก่อนเนี้นะฮะในส่วนของบทบาทของน้องเอกเนี่ยจะเห็นเป็นพิธีกรกันมานะฮะบนจอทีวีแต่รอบนี้เป็นละครอมตะอีกต่างหาก
ค่ะ
รู้สึกยังไงคะ
ก็ ตอนแรกที่เข้ามาเล่นใช่ไหมคะก็คือผ่านการออดิชั่นเข้ามาค่ะก็คือบทที่ออดิชั่นเนี่ยก็เป็นบทแบบธรรมดานะบทที่แบบคุยกันกับสามหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึก เฉยๆตอนแรกที่ได้รับมาก็ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอสักพักก็เริ่มมีคนเหมือนแบบโหน้องแบบเรือนแพนี่แบบต้องฟิตร่างกายเลยนะอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนักมากอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะถ่ายทำหนัก
เราก็เลยเริ่มแบบเอ๊ะ
กังวลนิด
เริ่มแบบว่า
หรือว่ามันหนักนะ
หน่อย
ฟิตเนส
ก็เลยเริ่มเข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
พระเอกบ้างพระเอกเป็นยังไงเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ผมเตรียมตัวเยอะครับเพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกแล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์เลยครับแต่ว่าคือที่
ครับ
จะง่ายก็คือเรื่องของการร้องเพลงครับเพราะว่าบทรินเนี่ยเป็นบทที่เป็นนักร้องครับ
ครับผม
ก็เลย เพลงลูกกรุงเนี่ยนะครับมันอยู่ในสายเลือดของกันอยู่แล้ว เพราะคุณพ่อเนี่ยชอบร้องเพลงลูกกรุงตั้งแต่สมัยแบบว่าหนุ่มๆอะไรอย่างนี้
อ๋อเพราะว่าที่เราคุ้นๆเนี่ยกันเนี่ยจะร้องเพลงลูกทุ่งไง
ก็เลยสอนลูกชายครับ
ใช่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 
เนาะตั้งแต่เราเวทีเดอะสตาร์มาแต่ทีนี้พอมาเป็นลูกกรุงและกันบอกว่ามันอยู่ในสายเลือด
ครับ ครับ
พูดไปไม่เห็นภาพ
ต้องโชว์
โชว์ได้ไหมโชว์ได้ไหม
จัดไป
เห็นบอกว่าต้องเล่นกีตาร์โชว์ด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะได้เดี๋ยววันนี้มีกีตาร์มาแต่ว่ามั่วๆนะครับ
แต่ท่านวางไว้ก็ได้ท่านวางไว้ก็ได้
<coughs> ชื่อเพลงว่านกขมิ้นนะครับผม
ไม่ร้องเลย
ค่ำคืนฉันยืนอยู่เดียวดาย เลี้ยวมองรอบกาย ไม่ไหวจะหวาดกลัว มองนภามืดมัว สลัวเย็นยำ ค่ำคืนเอ่ย
สวัสดีครับ
นี่ขนาดร้องมั่วๆนะเนี่ย
คิดดู
คือฟังแค่นี้เราจะละลายเอางี้ดีกว่า
โอ้โห คือ อุ้มพี่ขอเถอะ
ขออะไร
ใครมาร้องไอ้อุ้มละลายตลอด
ทำไมพี่แป๊ะ
ด้วย
ป่านนี้ก็ไม่เหลืออะไรเนี่ยละลายไปหมดแล้วเนี่ย
เอาจริงๆต้องเชื่อว่าคนดูทางบ้านเนี่ยแฟนคลับเมื่อกี้ก็มีการร้องคลอตามด้วยนะ
ใช่ครับเพราะว่าแฟนคลับของกันเนี่ยจะเป็นประมาณว่า
คือฟังแล้วมันมีความรู้สึกว่าเพราะ
แหมนึกถึงสมัยพ่อกันเลย
รุ่นนี้
นึกถึงสมัยพ่อกันเลย
ว่างั้นเถอะ
ร้องเพลงเหงื่อตกไปหมดเลย
โอ้โห
อุ้ย
นี่
ฮะ
เจอนักร้องนักดนตรีเด็กๆเนี่ยอย่างนี้ทุกที
ไม่เกี่ยว ไม่ใช่
ฮะ
แล้วประเด็นคือถือกีตาร์นี่ถือกีตาร์หน่อยนี่
โอ้โหถือกีตาร์นี่ก็ละลายเหมือนกัน
ตลอด
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
ครับ
ถ้าเผื่อพูดถึงเรื่องร้องนี่ต้องน้องกัน
ต้องยกให้เขา
ค่ะ
แต่น้องเอกไม่ธรรมดาครับร้องนี่หมูเกินไป
โอ้
น้องเอกถนัดอะไรบ้างถนัดควง
เฮ้ย
กี่คน
อย่านะครับอย่าผ่านเข้ามาควงหมดนะครับ
จริงป่ะ
กี่คน
อย่างน้อยในเรือนแพก็3 คนแล้ว
นี่ โหนี่เดี๋ยวจะเข้าใจผิดน้องเอกเนี่ยเขาเคยเป็นดรัมเมเยอร์ที่จุฬาใช่ไหมครับ
ใช่
เขาควงคทา
ใช่
เดี๋ยวพูดไปไม่เห็นภาพผมมีภาพอยู่
อ๋อมีภาพให้ดู
ภาพ
โอ้โห
ไปไม่เห็นภาพเราจัดให้
อันนี้เป็นภาพตอนที่ยังไม่ศัลยกรรม
อะไร นี่พูดไป จะบอกให้ว่านี่เป็นการถ่ายภาพร่วมกับคทาเราไม่รู้ไงว่าเวลาควงเป็น
ควงจริงเปล่า
โป๊หรือเปล่าไงโอเคเอาอย่างนี้ไหนๆก็มาแล้วเราให้น้องเอกควงสดๆในรายการของเราเลยได้ไหม
ดีค่ะอยากเห็น
มาเลย
พี่อุ้มจัด
เป็นการมอบคทาแบบ clean and jerk
พี่ว่ามาแบบธรรมดาก็ได้ค่ะเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
น้องเอกโชว์
ก็ที่คทามันต้องยาวเพราะว่าจริงๆแล้วดรัมเมเยอร์คือทำหน้าที่ส่งสัญญาณให้กับขบวนข้างหลังอะค่ะเขาก็จะมีท่าเหมือนแบบท่าพักท่าหยุดท่าเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้เป็นพักก็ประมาณ
มันจะไม่หล่นใช่ไหม
ก็พักใช่
สวยมาก
คือไม้ มันก็จะหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าตอนเดินก็จะเป็นแบบ step แบบตึกธรรมดา
อ๋อ ได้
โยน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 
ก็ขึ้นไม้ แต่
ทุกคนระวังนะครับ
โยนให้โยน
ตึง
เก่งยอดและนี่จะบอกให้ว่าไม่ใช่คาถาที่เอ๊เขาควงมาตั้งแต่แรกเลยนะคืออุ้มจะบอกให้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะอุ้มก็ถนัดควงเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
แต่ว่าถ้าเกิดตึงๆเลยเหรอ นักดนตรีโอเคตึงๆมาก็ได้
ได้ทีตลอด
ไม่ใช่คือถ้าเกิดควงคทาแล้วแบบไม่ค่อยถนัดไงถนัดควงกันมากกว่า
เดือ
หาช่องให้ตลอด
อย่างที่การเกริ่นไปนะฮะว่าในละครอมตะเรื่องเรือนแพเนี่ยนะครับน้องเอ้นี่ควงสามใช่ไหม ให้พูดถึงหนุ่มๆ3คนหน่อยดีกว่าที่เล่นด้วยกัน
ก็ในเรื่องนี้จะมีน้องกันใช่ไหมคะแล้วก็พี่โตโน่แล้วก็สน
ค่ะ
ก็สำหรับสนเนี่ยเขาอ่ะจะชอบแบบ จะอารมณ์ศิลปินนะคะเพราะศิลปินก็จะชอบแบบ มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแรงบันดาลใจอะไรแบบพิสดารอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า inspiration
อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
ทีเดียวทีเดียวพอ
นั่นแหละค่ะก็คือสนเขาจะชอบแบบกลิ่นน้ำหอม
อ่าฮะ
ใช่เขาก็เลยเหมือนกับว่า เอกเอกถ้าต้องทำเสียงสน เอกเอก ถ้าสนเอาน้ำหอมมาให้เอกใช้เอกจะใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องเอามาให้เราใช้ด้วยอะ
เป็น
ตอนแรกเราก็งงตอนแรกเราก็งงว่าแบบทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เอามาให้เราจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยฉีด แล้วสมมติว่าพอฉีดแล้วสมมติว่าอ่ะสมมติว่าเอกเป็นเอกอ่ะฉีด ฉีดน้ำหอม ไม่ฉีดใส่ตัวเองดิ
สมมติว่าเราเป็นเอกอะ
เป็นเอกเป็นเอกเป็นเอกฉีดเสร็จปุ๊บ
ปึ๊บ
โอ้โห
หอมมาเอก
รักเลยรักเลย
นี่มันดูออกหื่นๆนะเนี่ย
สนเป็นลูกครึ่งแกงสตอหรือเปล่าพอฉีดเสร็จรักเลยรักเลยอ๋อมันทำให้บิ้วอารมณ์
ใช่เราก็เลยแบบ
รู้สึกรักเราขึ้นมา
ใช่ค่ะเราก็เลยแบบช่วยแบบเอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะจัดมาขนาดนี้จัดกลับไปให้หน่อย
อ่ะ
น้องกัน
โอ้
หน่อย
กัน
คือน้องกันเขาเป็นนักร้องแบบเสียงหวานใช่ไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ไม่ถ่อมตัวเลย
เพราะฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ย หนักเขาก็จะไม่เอา
เบาก็จะไม่สู้
เขาก็ไม่เอาเหมือนกัน
ยังไงยังไงยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมหน่อย
อย่างเช่นว่าเราไปถ่ายหนังสือสุดสัปดาห์กันใช่ไหมคะถ่ายหนังสือ แล้วทีนี้เหมือนกับว่ามันจะต้องมีช็อตที่แบบสามหนุ่มจะต้องอุ้มเอกนอนอย่างเงี้ยค่ะอุ้มลอย น้องกันนี่คือแบบหนักมากอ่ะหน้าแบบเหนื่อยแบบ
ทั้งที่เอ๊ะตัวเท่านี้เนี่ยนะ
ไม่ใช่น้องกันอ่ะ ยกแค่ขาคือทั้งตัวเอกกับพี่โตโน่เอกก็เลยแบบเหนื่อยเหรอตอนนั้นคือ
เรา inner ลินอยู่ไงลินเป็นคนที่คือสองคนนั้นเขาแข็งแรงไง คืออีกคนนึงก็ตำรวจ อีกคนนึงก็นักมวย เราก็ต้องมี inner ของเรา
อยู่
ไม่แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าน้องกันเขาเป็นแบบนักร้อง แล้วเขามาเจอกับแบบพี่โตโน่พี่โตโน่เป็นแบบบ้าพลัง
นักมวยมาก่อน
สนก็เป็นแบบนักกล้าม
วันนี้เขาแบบว่าก็เลยดูนุ่มนิ่ม
ใช่เขาจะดู
ไม่นะครับ
นุ่ม
เป็นคนแบบว่า
นุ่มนิ่มไหม
สุภาพนะครับผม
ไม่ใช่นุ่มนิ่มแต่เรียกว่าสุภาพ
อ่อนนอกแข็งใน
ซึ่งพูดถึงฉาก love scene แล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยเราได้เมาส์ไปแล้ว หนุ่มแรกคือสนใช่ไหมหนุ่มที่สองคือกันใช่ไหมคะเขาบอกว่าสองคนนี้เนี่ยคือเบเบ
เบเบเหรอ
มีหนักกว่านี้เหรอ
มีหนักกว่านี้ อีกหนึ่งหนุ่มที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือโตโน่ผู้ชายคนนี้นี่เด็ดที่สุด เพราะว่าพี่อุ้มได้ยินมาว่า เอ๊ะเกือบตายมาแล้วกับฉาก love scene
Next station Bangkok Station
พี่โน่เขาเล่นจริง เวลาเขาบีบเขาก็บีบจริงเวลาเขาประกบก็ประกบจริง แล้วพอเขาบีบจมูก
ลองไหมครับ
ดีใจแทนเขานะครับ เพราะว่าเขาก็มีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากวันแรกที่เริ่มถ่ายฉากแรกแล้ว take ไป 11 take นะครับทั้งๆที่เป็นฉากที่ <laughs> เดินกันมาตามท้องถนนธรรมดา เล่นเอาผู้กำกับถึงกับเครียดนะครับ